จะกล่าวถึงแก้วต้องโตตั้งทำนายนี่เราไม่อยู่ป่านี่แก้วเออแก้ว แก้วโอ้ แม่มเรียกอีตาย เพื่อจะหาของใกล้แก้วนาแต่สิ่งนั้นมันไม่มี เกิดมาต้องอดทนไหนโตหน้าเรามันจนหนัก เออโตโอ้ ความงัดตะขัดก็มีนัก นึกแล้วทุดจะบัดซี่นี่แก้ว แก้ว แก้ว เฮ้ยแก้วโอ้ แม่มกับปรางเรียกปราง ความงัดตะกัดก็มีนักนินคุณนึกแล้วทุดจะบัดซี่ ก้าวผ่าง่าก้องใกล้แต่สิ่งนั้นมันไม่มี เกณฑ์เต็มตีหนังปรึกษา ว่าจะทำกันอย่างไร เกิดมาจนตุกเลือทนนับพลตำรวจว้า เรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้อวด พลตำรวจบุญน้อยดอยคาลือ แม่มกลอนไรคุณคุณ คุณคุณเออกูว่าเจ้าคุณคุณ คุมใจนักลงหลักลูกสาวนายพัน เธอเดินผ่านผมทุกวัน เก็บไปควันแล้วก็ไง ของเราไหนมึงโลภหรือว่ากลอนกูลงปานนั้น มือเปร่งใจตัว แต่พี่จริงไงพี่นี่ป่าเปร่งมาลอกกูแล้ว เปร่งเราก็จองกันแล้วเปร่ง แล้วจบจริงไงตู้กว่าป้าเรื่องกับกลอนนี้ไอ้ตู้เออ กับไม่เป็นละมึงกับตำไรตู้กับไม่เป็นละกับสอยน้องเดน เราเดนซื้อกูใจบวชตี พี่อยู่ปะนั้น มึงกับกระไรตู้มึงกับไม่ดีนะนู่นอาจารย์ตะวีปนตีอาจารย์เรามาจากพัทลุงนะมานั่งกับ ปาฏิมานมาอัดซีดีคืนนี้นะมึงแต่เล่งระเบิดเสียชื่อถึงอาจารย์วีนะกูบอกก่อนนะ กับไม่เป็นละมึงกับตำไรกับไม่เป็นละกับเสย เฮ้ยตู้ แล้วจบที่ไงแกกว่าป้าไอ้ตู้เดินกับรถนี้ หันวันก่อนไปเล่นก่อน ไปเล่นเดี๋ยวก่อนไปเล่นก่อนไปตึงก็ตาปริงบอกทุรินมังปริงบอกได้ตบอกได้ก็กับไอ้ตู้ หันเนอะ โชบไอ้ตู้ก็ปริงบอกเออกูโชบแล้วก็ปริงบอก หันเออแล้วตั้งให้มึงเหลือกมึงชอบปริงบอกได้มากว่าเพื่อน เออตายกูเหลือกเออกูเหลือกกูเหลือกปริงบอกแนวล้ำ แหม่ม ร้อยอันนั้นร้อยละเพื่อน <laughs> แต่แนวล้ำสักบอกเลยโปกันตั้งเคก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  อุ้ย ร้อยความสุข ฮักเลยจุ่มน้ำตาลฮักเลยจุ่มน้ำตาล เฮ้ย ช่วยตัวอยากน้ำจีน แหม พี่อยู่ปนนั้นจริงไงตัวบากันแล้วจบจริงไงตัวกับเล่งเรื่องกิน นี่กูไม่จบเลยไม่อยากอยู่แล้วไอ้ตัวกูไม่จบแต่จบไม่จบเล่งเรื่องกิน โอ้ยตัวนี้เอ๊ะ แล้วครั้งวันไหนแกได้เล่งเรื่องกินถึงกลางคืนก็นอนเบื่อแล้วทีนี้ อันคืนว่าซื้อก็ควันก็ปกโรยแม่นอนแจ้งไกกูรุงเพก คอยไอ้ตู้ จริงไอ้ตู้เหมือนนั่นจริงนั่นแหละ อันเดียวแกกูควันว่ากูได้ปอกกล้วย รอยแต่ควันว่าได้กินกล้วยกันรากกันมัดพุ่ง อันนู้ตู้เออแต่ติดเจ๊งเอาแกตายดู รอยตู้สันเนี่ยควันกูควันว่ากูปอกกล้วยแกนะ แล้วน้อยปอกกล้วยแกปรู้กล้วยแกมันปอกไม่ออกเลยแก จดเปล็ดแล้วว่าว่า อันนั้นมึงเต่านั้นนะตรงกวงนักว่ามึงลุยปรือคืนว่าชื่อแรงว่า นอนนอนว่าใจลมพัดก้าวโบงกินอยู่รุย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  ข้าแล้วปีเลยยกขึ้นแล้วไอ้ตู้เอาเก่งน้อยกูไปกินแต่เสกหนึ่งแล้ว ไอ้ตู้กินเก่งในมึงเออ ใช่ตู้ สันเนี่ยควันกูควันได้กินโรตี อ๋อนี่มึงควันมาได้กินโรตีเออ เว้นกางเกงในแก้วใกล้ๆโรตีกูมุดมิดมุดมิดขึ้นปนเสก แล้วย่าจบจริงไอ้ปีนี้กว่าป่ะ แล้วจบจริงไอ้ตู้กับเกงในคนใจ ใช่ตู้เดี๋ยวจะจบกินเกงในคนใจ ไอ้สัตว์นั้นใส่เคยละ แล้วในใส่เคยเปลือ กางเกงในแก้มนุ่งใส่เคยละของมัน ละรอยของไรใส่เคยน่ากินนั้น เห็นเลยโรตีใส่เคยนั้นตั้งหลายบาท มันคิดเบลอเบลอจริงไงตัวนี้พอละปีจริงนี่ก็เลือดตั้งโลกลาแล้วโลดตึงตอนปลาเลยกัน รอยเสียงว่าเสื้อในคนยิงไอ้ตู้ไปกินหมด รอยตู้ได้กินเสื้อในคนยิงไอ้สัตว์นั้นใส่ดมนะ พอใส่ดมเออของไรใส่ดมน่ากินนั้น กางเกงในคนยิงมึงกินแต่กันละตายเปรตความในสัตว์นั้นใส่เคยเข้ม มันเลยกูแต่งในใต้ห้อง เจอปี้คลั่นกว่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่เดี๋ยวเดี๋ยวเล่ เดี๋ยวเล่ เข้ามาเถอะเข้ามาเถอะ เข้ามาเถอะเดี๋ยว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 เล่เดี๋ยวเดี๋ยวเล่ เข้ามาเถอะ เพราะครับเด็กแม่มเที่ยวว่าลานแล้วแล้วกู แม่เปรตนี่ยกขึ้นได้ปีนี่ยกว่าน จัดเปรตกันว่าเพื่อ ไอ้ตองก็แบงค์ให้ไตไอ้ผมเออได้คริสมันเดี๋ยวผมยกวันหนึ่งเหยียบเล่เจ้าบุง แม่มยกให้กันแหละต้องกับคริสตำกับข้าจันนี่ ไอ้โต้ก็เหมือน ได้ลูกกว้านเรียนมาหน่วยเหยียดผมก็ดำกว้านตำกับต่างคำ ตั้งต่างคำก็จริงก็ว่าแต่ว่าแกนมันปีน แม่มยังกันไอ้ตัวแกนคำ ชาติปี้กันว่าปะแล้วปี้จริง เออนี่ไก่โต้ไก่กบกบกูใจกูกบแล้วครับ รอยกูไม่จบเลยไก่โต้ รอยสาเหตุที่กูได้ติดตามกินเหมือนเจ็ดแม่มปล่อยโต้ โอ้นี่มึงติดตามกินแล้วติดตามกินแล้วครับ เริ่มเป็นเปลือกาบันเด้แค่คุยหลายครั้ง กูนี่ไม่อยาก ไปกินตาน กาทีนี้กูตามไอ้โต้ไอ้โต้ตำเปลือนี่กูไม่อยากไปกินตานนี่น้อง ไอ้โต้ว่าเปลือไอ้โต้ว่าปนี้แต่ต้องถ้ามึงไม่อยากไปกินตานมึงจัดการต้นควันในมัดต่างปาก รับรองและคนกว่านักก็ไม่เอา ทีนี้กูก็ตามไอ้โต้เลยครับพรมได้เปลี่ยนกลางบ้านกูคนเหมือนกัน ฮะแน่
น้องไอ้เปรตนี่อยู่นี่หรอก เหยียดแม่มครูประจำจันว่าโยมมันหมุนจ้างรันเจียกัน เมื่อเราเรียนหน้าโต๊ะของเปรียบเพราะว่าเมียครูโยงเราอย่าอุบาทหลาวละ เธอชื่ออะไรเหรอยอดทองครับ บอกนามสกุลมาด้วยสิ อย่าบอกชื่อมาล่อนๆชื่ออะไรยอดทองนามสกุลชำนาญแทงครับ <laughs> นามคุณชำนาญแทง คนโน้น แก้วกุกคุยครับ คนหลังสุดโถควันหัวทองครับ เห็นขนาดนำคุณมาเบียนกูเลยมึงเลย กบมาเลยแล้ว ต่อไป ครูจัดถามเธอเป็นภาษาอังกฤษนะ ครูจะถามเป็นภาษาไทยและให้เธอแปลเป็นอังกฤษ พอที่จะได้ไหมได้ครับอังกฤษเล็กน้อยผมผมเรียนชั้นประถมมาแล้วครับ คนเดิน ครับ เฮ้เอออ่ะ พวกกับเมียก็เลยเขาไม่โทรออกเจอกัน ต่อไปนี้ครูจะถามเธอว่า ถ้ากล่องอะนะกล่องใส่ของภาษาอังกฤษว่ายังไง box ครับ กล่อง box ว่าจนครูสั่งให้หยุด box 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 หยุดอันนี้หยุดก่อนแล้ว ถ้าชามภาษาอังกฤษว่ายังไง bowl ครับ ว่าพร้อมกันจนครูสั่งให้หยุด box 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 bowl box box bowl box box bowl box bowl พอ อันหัวงอกงอกเลยวันไหนกัน ถ้าเส้นผมภาษาอังกฤษว่ายังไงนายโถ hair ครับ ว่ายพร้อมกันทั้งสามคน box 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 blow blow box box blow hair box box blow hair กูไปเลยนักเรียนนี่ครอบกู เป็นม้าเลยหยัดหมายมันทำ เป็นมาเลย กูว่าปลูมาตาหลอกับกู อันนี้กูแลแล้วผมปัญญาครูนี่กว่าป้า เรียนแล้วแหละกูเรียนนี้ มึงเรียนเนี่ยแกเออ งงเฮ้ยเรา ยัดแม่มเลยเอ้ยออก กูไม่ใจตันได้ครึ่งเติมยัดแม่กูแต่งครูตุ้มนุ่มกันแล้ว ว่าว่านี่ เฮ้ นี่คือการที่ครูสอบเชาของนักเรียนนะฮะ เอ่อทีนี้การกินอาหารพวกเธอจะต้องกินให้ถูกหลักอนามัย อะไรก็ครู การกินอาหารต้องกินให้ถูกหลัก อ๋อได้แกอาหารที่ถูกหลัก หลอกเล่นบนหัวนะ ก็ว่ากินให้ถูกหลักอนามัย ไม่นี่กูกินปนอนามัยไปแล้วกูลักปนโรงเรียนไปนู้น กินแล้วเปลือกอาหารทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง ที่หลุมขยะประนุง ประนุงเออ ใช่ ทีนี้ ครูจะถามปัญหาเพื่อสอบเชาเธอครับ ครูถามว่าถนนสายหนึ่งนะ จากตรัง ผ่านทุ่งสง ผ่านร่อนพิบูล นะ แล้วส่งมาอยากทราบว่าถนนสายนี้ไปไหนไปนครครับไปนครครับไปนครครับปิดหมด แล้วถนนสายนี้ไปไหนครับ ไม่ไปไหนวางอยู่ที่เดิม กูแต่งในตาโร่งจริงกว่าเลย ใจก็ว่าวางอยู่ที่เดิมมัน กันด้นไปเสร็จแล้วลงกันตายโอ่ง เราก็น่าด้นไม่ไปไหนอย่าผมอย่างลงเบอร์ตามลาวเลย ลงเบอร์ตามลาวพรือวันก่อนไปทุราช ไปกำเร็วไปเล่นนั่งพอไปตึงลงเลย ถ้ามาน้องน้องไหม ตาตองออกนั้นไปต่างน้อย โอ้ยพี่ว่าจึงไดคอยเบาบ่เอาคอยควังบ่หูเฮืองว่า ลงเบอร์ตามลาวแม่นแล้ว ไปหาที่อื่นเด้อวะแล้วมึงว่าเปลือกว่าเย็ดแม่มึงดู จอยหูเกลียด เดี๋ยวหน้าเบลอตัวตัวนักเรียนเปรตนี่กูเลย นี่กันเบลอวันนี้จะพร้อมท่านลูกกูกูทำแทงถุงมาแล้ว ยังไม่โลเปลือว่าโลเปลือโอ้คนเราพูดแก้วมึงเชื่อกูนะ จะไม่นี่การแพทย์เจริญถ้าสมมติว่าใช่ไหมสมมติว่า เมียท้องมันนี่เราพาเอ็กซเรย์แหละถ้าลูกพิการทำแทงถุงอันวันก่อนเมียกูท้องหกเดือนกูพาไปตึงเอ็กซเรย์แหละกูตั้งใจว่าถ้าพิการกูทำแทงถุง พอไปตึงหมอว่าเพื่อหมอว่ายังแก้นชายอยู่ข้างเดียว แต่มึงทำแทงไหมทำเลยเด็กพิการพิการเพื่อแต่ไม่พิการเพื่อยังแก้นชายข้างเดียว แล้วพอมึงก็ยังแก้นชายตรงข้าง อ๋อยัดแม่มันลาวกูเดือน เลยไร โอ้ คนเรายังแก้นชายข้างเดียวเพ่ข้างนู้นข้างขวาดอก แต่ดูแลหนังโบอยู่แต่ตัวตัว ไอ้ <laughs> ก็ต่อไป ถนนจากนครไป พัทลุง กับนครไปสุราษฎร์ไปไหนไกลกว่าจากนครไป สุราษฎร์ครับจากนครไปพัทลุงครับจากนครไปสุราษฎร์ครับ เธอรู้ได้ยังไงเอาอะไรไปวัดตลับเม็ดครับ เทปวัดครับเอาอะไรไปวัดนายโถปิ่นโตครับถูกนายโถถูก ไอ้ร้อยก็ป้าจันนั่นนี่ไปวัด กันป้ารับเม็ดไปวัดแล้วพระจันร้อยอย่าง ก็ตายแล้วกูไม่ตั้นก็จะเกม บากลัน รวยไรกู ก็ต่อไป กับ <laughs> โอ้ เฮ้ยตายโอ่งเลยบ้านหลวงด้วยกัน